ธุสาธุด้วยนะคะค่ะเจี๊ยบเจี๊ยบสาธุสาธุค่ะคุณเจี๊ยบเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะตุ๊กตา saowsuphan channel นะคะวันนี้เอฟ
มีเอฟ ซี มาแต่เช้าเลยนะคะ
ซี ก็มาแต่เช้ามาใส่บาตรกับป้าด้วยค่ะ
มาจากพัทยาค่ะนะคะเอฟ ซี มาแต่เช้าเลยนะคะคุณหญิงเลี้ยงสลาเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณมากค่ะคุณหญิงคะคุณเจี๊ยบเจี๊ยบคุณเยใช่คุณยาย่ากวาดถนนใช่ใช่เช้ามายาย่าก็จะรับผิดชอบตรงนี้ด้านนี้ค่ะ
มาใส่บาตรกับลุงป้าด้วยค่ะ
ตรงนี้ใกล้ๆบ้านลุงยาย่าก็จะไปเช็ดถูโต๊ะแล้วก็ทำความสะอาดไม่ให้ดูสกปรกนะคะค่ะนะคะ
นมสด
แล้วก็จะมาช่วยตรงบ้านแม่คำใสนะคะด้านนี้นะคะ ช่วยกันอยู่ข้างๆก็แม่แกก็น่ารักนะคะก็จะช่วยแล้วก็บ้านคุณจิมมี่ก็คือตรงนี้ก็จัดต้นไม้ให้อะไรให้นะคะ ก็จัดให้คุณจิมมี่เขานะคะนะคะ
ไม่มีกล้อง
ใครอ่ะจะถ่ายอะไร
ถ่ายรูปถ่าย
อ๋อไปถ่ายรูปนะคะ คุณแดรี่นะคะ
ไม่มีกล้อง
คุณแคลรี่ คุณแดรี่เนาะสวัสดียามเช้าเด้อจ้ายาย่าเป็นชุมชนที่อบอุ่นมากเลยค่ะใช่
นมสด น้องนมสดนะลูกเออ
นุนุ
น่ารักมากเลยนะคะ ลุงก็มาตักบาตรด้วยอะไรด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
มีไลน์ใครเปล่า
คุณจิ๊บเจี๊ยบเห็นบรรยากาศแบบนี้นึกถึง
เดี๋ยวหนูถ่ายให้
โอ้
ตอนอยู่บ้านจังค่ะจ้าจ้านะคะ
ลายมันอะไรอะกล้องมันถ่ายไม่ได้อะแล้วก็ดีแท็กมันไม่มีไอ้นี่เลย
คุณจิ๊บเจี๊ยบขอร่วมอนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะคะค่ะสาธุสาธุค่ะคุณเจี๊ยบเจี๊ยบค่ะสาธุทุกท่านเลยนะคะทำเผื่อทุกท่านเลยนะคะสาธุสาธุด้วยนะคะ
โอ้โหหมานิกกี้ จากหมาผอมกลายเป็นหมาอ้วน
คุณป๊อปนะคุณป๊อปพาอ่าพาดูหรือเปล่าคะ
ว่ายแล้วว่ายแล้ว
ดีโอนะคะ
อ้าวแล้วแกไปไหนมาวะเจ๊เป็ดเอ้ย
ถ่ายไกลจังค่ะไม่ได้ถ่ายใกล้ๆเพราะว่ายาย่าไม่ได้ตั้งกล้องตั้งกล้องไว้ไกลจังนะคะ
เอ้า
ตั้งกล้องไว้หน้าบ้านนะคะแล้วไปไปอ่าไปไปนั่นบ้านป้าแตนนะคะขอบคุณนะคะ
ไวแท้ว่ะ อุ้ย ร้านกล้วยหมากกระบอกขายยังวะเนี่ย
คุณอนนงนะคะรอ รอไว้บาทตาเจ้าอะไรเนาะคุณอนนงเนาะน่าจะพิมพ์ผิดนะคะ ขอบคุณมากนะคะอยากอยู่อยากอยู่ณจุดนี้จังบ้านลุงจะได้ตักบาตรทุกเช้าค่ะสาธุค่ะสาธุใช่ค่ะคุณจิ๊บเจี๊ยบมาเลย มาตักบาตรด้วยกันนะคะคุณจิ๊บเจี๊ยบนะคะคุณจิ๊บเจี๊ยบมองไกลๆเห็นลูกจีซอนใช่ค่ะ มาตักบาตรด้วยน่ารักจังใช่ลูกจีซอนก็มาตักบาตรนะคะจีซอนน่ารักค่ะเป็นน่ารักมากเลยนะคะ มาตักบาตรมีขนมมีอะไรของเขามันน่ะมาให้ปลากระป๋องนะก็มามาให้นะคะ คุณ เอฟ เจ ดี จี สาธุครับค่ะสาธุนะคะ คุณ เอฟ เจ ดี จี นะคะ
เดี๋ยว
คุณ D D A W W ยาย่าอ่านไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะคะตบมือให้แล้วก็ส่งดอกไม้แล้วก็สวัสดีค่ะคุณยาย่าสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบเจี๊ยบดีๆค่ะ ได้ออกกำลังกายในตัวค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเจี๊ยบเพราะว่าเราเราจะเราจะแบบดูแลความสะอาดทำความดีนะเพื่อลุงป้านะคะนะคะยาย่าก็เลยทำให้แต่นี่พอดียาย่าจะจะกวาดแต่เช้าจัดคุณดาวบอกว่าเผื่อเผื่อคนในบ้านยังไม่ตื่นก็เลยต้องรอพรุ่งนี้ก็คือต้องกวาดแต่ค่อยสายลงมาหน่อยนะคะไว้ทำความสะอาดเพราะว่ายาย่าจะได้ดูแลให้มันดูแบบเนี่ยค่ะอย่าง เอฟ ซี มาก็จะนั่งไม่สกปรกนะคะปกติไม่มีใครดูแลก็จะมีเศษถุงเศษกระดาษเศษเอ่อซางข้าวโพดอะไรเงี้ยวางางไว้เต็มเลยยาย่าก็จะไปดูทำความสะอาดนะคะให้กับลุงกับป้าเนาะเพราะเราแบบมาอยู่ตรงนี้ก็ต้องช่วยเหลือนะคะนะคะ ช่วยเหลือกันนะคะ คุณพิสมัยเป็นกำลังใจให้นะคะ อยู่เป็นเพื่อนลุงนี่ค่ะลุงยืนอยู่หน้าบ้านนี้นะกับ เอฟ ซี นะคะลุงยืนอยู่นั่นนะคะ อยากกลับกกอกเหมือนกันมาเลยค่ะ มาเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณพิสมัยมาได้เลยค่ะมาหายาย่าได้นะคะ ถ้าไม่รังเกียจก็นอนเบียดเบียดกันเข้าไปได้ในห้องยาย่านะไม่มีอะไรแต่ต้องมีที่นอนมาถ้ายาย่าไม่มีที่นอนนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ
พัทยาจะขึ้น
พร้อมกับ
ศาลจังหวัด
การใส่บาตรเลยนะคะ
ไม่เชื่อได้พาไปดู
อยากไปไปเกาะล้านผมไม่เคยไปเกาะล้านเลยอ่ะผมไม่ได้เชื่อตัวเอง
เกาะล้านต้องนั่งสปีดโบ๊ทไป
ร้านตอนนี้ยังปิดอยู่เปิดยัง
มี มีมีตังยัง
น่าจะเปิด ของดีตกไม่แตก
ก็ร้านไม่มีคน
มีตังค์หรือยัง
เดี๋ยวถ้าถ้าไปเกาะล้านเราก็ไปเกาะไผ่เลยสวีวีวีเลย
แล้วมีเกาะไผ่ด้วยเหรอฮะ
เกาะไผ่ไกลกว่าล้านครับ
อ๋อไกลกว่าอีก
เกาะไผ่จะเป็นเกาะที่ชาวต่างชาติเขาไปแก้ผ้าอาบแดดครับ
โอ้โห
อ่าชอบมาดิ
ชอบครับยาย
ยิ่งถ้าถ้าเป็นช่วงช่วง high season อ่ะ
ครับ
เขาจะนั่งสปีดโบ๊ทส่วนตัวไป
ครับ
บรรยากาศอบ
คนส่วนใหญ่จะไปที่เกาะล้าน
แต่เขาไป
ไทยคนส่วนใหญ่จะอยู่ที่เกาะล้าน แต่คนที่เขาอยากเป็นการส่วนตัวเขาไปเกาะไผ่ครับ
อ๋อแต่แต่ค่าเรือน่าจะแพงกว่า
ลุงพลรู้จริงลุงพลรู้จริง
อยู่พัทยาแปดเก้าปีนะครับ
โอ้โห
นั่นไงนั่นไง
นั่นไง
เดอะรอยัลคิงบีรีสอร์ท
โอ้แล้วยังคิด
โรยัลคิ
ผมเคยไปวิ่งอยู่
โรงแรมห้าดาว
เรายังคิดอยู่
หลังเขาสตรห้า
ใช่ใช่ใช่
เขาทัพยา
เขาทัพยา
อ๋อลุงเคยอยู่พัทยา
เมื่อก่อนเขาชื่อทัพยานะฮะเพราะว่าเป็นที่ตั้งทัพแล้วเพี้ยนมาเป็นพัทยา
อ๋อ
อ่ามันเป็นอย่างนั้น
นี่ครับ
ได้จ้ะ
อันนี้ขอเสริม
ยืนยันโดยคนพัทยาจริงๆนะคะ
ยุงตัวนิดเดียวแต่
ทัพยาเป็นทัพยา
มันจะหยุดเงี้ย เวลามันพูดมัน
ที่เขาไปตีไปตีจันทร์ไปตีเมืองจันทร์เขาตั้ง
ป้ายป้ายก็ยังมีอยู่ ป้ายเขาทัพยาก็ยังมีอยู่
พัทยานะฮะอ๋อ
ทัพ ทัพยา
ก็ถึงรู้ก็รู้จักเพิ่งรู้คำว่าพัทยาครั้งแรกเนี่ยฮะจากตรงนี้เลยนะครับ ลุงไปทำงานต่างจังหวัดแต่หนุ่มๆอ๋อลุงไปทำงานต่างจังหวัดตั้งแต่หนุ่มๆอ๋อตอนนี้ลุงอายุเยอะแล้วใช่ไหม
เริ่มทำงาน ผมเริ่มเป็นลูกจ้างตั้งแต่อายุสิบสามปี
โอ้
ผมจบป หก จบป หก อายุสิบสอง ก็ทำนาอยู่บ้าน
ครับ
ปีหนึ่งทำนาช่วยพ่อแม่อยู่บ้านปีหนึ่ง
อากาศเย็นสบาย
ก็มีอ่า
มีมันขึ้นแล้วตั้ง
ตัวบาลวิวาท
ยังเลยเดี๋ยวจะให้ให้เขาทำให้
ไปหา
ไปหาคนช่วยใช่ไหม
จะให้
ลุงก็เลยไปช่วยครับแต่ลุงก็เก่งภาษาอังกฤษนะ
รู้ว่าเงินเดือนเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
เงินเดือนห้าร้อย
วันละวันละยี่
เดือนละห้าร้อย
ไม่ถึงวันละยี่สิบบาทด้วย
ที่เราเดือนละห้า
สิบกว่าบาท
วางรถเด้อ
สำหรับเด็กอายุสิบสามนะ คือ ไปเราไม่ได้ทำอะไรหรอกเด็กอายุสิบสามเนี่ยไปก็ ไปจัดของที่ไม่ได้ต้องใช้กำลัง
ตอนนั้นน่าจะสั่งน่าจะ
เป็นร้านชำอ่ะขายทุกอย่างขายของชำขายของส่งร้าน
อ๋อแต่สมัยนั้นที่บอกว่าเด็กปั๊มเงินเดือนหกร้อยก็น่าจะจริงเนาะ
ก็เหมือนเหมือนไม่ได้ไปทำงานหรอกไปช่วยประมาณนี้
ช่วยก็ได้กินได้อยู่ด้วย
เราใช้ความสามารถคือ
ให้คุณสามี
เราจัดจัดขนมขนมอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนนะคะ
มีลูกค้าไปสั่งก็จะมีบิลมาแล้วก็ไปจัดตามอะไรที่มันหนักก็เป็นลูกพี่ครับ
ได้ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ปีที่แล้วอ๋อสี่สิบปีที่แล้ว
ทำ
คุณเจี๊ยบเจี๊ยบไปไป
ทำอยู่
มาเลยมาเลย
ตั้งแต่
สามสิบปีที่แล้ว
สอง
สี่สิบผมยังไม่เกิด
ถ่ายบัตรประชาชนลง
สามสิบปีที่แล้ว
ถ่ายบัตรประชาชนเสร็จ ก็ไปอยู่ที่อ่าอำเภอบ้านบึงชลบุรี
ก็ใกล้ๆกัน
ไปทำอยู่ที่บริษัทไทยคอตตอนแฟนอ่าแมนูแฟคเจอริ่งจำกัดที่อำเภอบ้านบึง
ชลบุรีอะไรที่แหล่งงานชลบุรี
เป็นโรงงานครับเป็นโรงงานทำ cotton bud ไม้ก่อน
อ๋อ
ส่งออกก็ทำงานจนถึงอายุสามสิบแปดปีครับ
น่าจะหกเจ็ดปี
ยี่สิบสามปี
สวัสดีนะคะยาย่าลงไลฟ์ก่อนนะคะจะให้คุณดาทำสร้างรายได้ให้นะคะ ขอบคุณมากๆทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวยาย่าก็ขึ้นไลฟ์ใหม่เนาะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ทั้งสองค่ะล้างหน้าหรือยังคะ
ล้างแล้วแปรงแล้วค่ะ
ล้างแล้วค่ะ
พอใส่บาตรต้องล้างหน้าแปรงฟันก่อนค่ะ
อันดับแรกเลยใช่ไหมไม่มี
ใช่
ไม่เป็นไรใช่ไหม
อันนั้นเอาไว้ทีหลัง
ดีใจด้วยนะคะที่ได้ล้างหน้า
น่าจะไปน่าจะมาจากทางเหนือนะ
ท่าน
ไม่ได้ล้างหน้าก็สวยนะคะก็สวยอยู่แล้ว
หน้าสด
สดก็สวยค่ะแต่ว่าสวย
อ้าวใช่
ดีใจมากได้ได้ตักบาตรวันนี้
ล่องขุน
ใส่
เดี๋ยวนี้ร้านอาหารก็บอกแล้วถ้าคุณลุงไปให้พาไปเลยหาเชียงรายที่มาวันนั้น
กำลังฟังคุย
ลุงกินน้ำชาแต่
ฟังลุงคุยอยู่นะคะ
บ้านหนูไม่มีน้ำเลยบางวันไม่ได้อาบ
ฟังลุงคุย
อีหนูไปโรงเรียนวันละบาท ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้กินขนม เออจริง ผมได้ไปวันละสองบาทนะครับ เรียนมัธยมผมได้ไปโรงเรียนวันละสองบาทปั่นจักรยานไปสามกิโล
ที่เห็นลุงจิมมี่อยู่นู่นน่ะ
เวลาไหนเวลาเวลาไปโรงเรียนได้ห้าบาทโกรธโกรธโกรธแม่
ทำไมอะ
ให้น้อยเกิน
ให้น้อยเกิน
ไม่พอค่าค่าขนม
เสื้อลุงสวยนะอยากกินน้ำชาบ้านจะทำงานตั้งแต่อายุสิบสามลุงอยากเล่ารู้ภาษาใช่ครับลุงเก่งภาษาอังกฤษด้วยลุง
ไม่เก่งนะไม่เก่งพอได้
ตอนนี้ตอนนี้คิด
พอรู้เรื่องนะฮะ โอ้ยงูงูปลาปลา
ๆพอสื่อสารได้
บางทีเดินผ่านหน้า
ตอนนี้ตอนนี้ก็สื่อสารได้แล้ว
อ๋อฮะถ้าพูดมายาวๆก็มืดตึ๊บเหมือนกัน
สื่อสารได้อ่านได้
ไอแอมมืดตึ๊บ
ไอ้
ใครจะ
รู้ว่ามันจะพาไป
เมื่อก่อนเราอยู่ เราอยู่กับนักท่องเที่ยวไง เราเราฟังเรา
มันต้องใช้นะครับ
คุณลุงเลยจ้า
ลุงต้องใช้ภาษาก็เลยต้อง
เราเราฟังเราพูดทุกวันเราก็รู้ว่าเขาจะสื่อสารเขาจะไปไหนไปไหนยังไงเราก็สามารถแนะนำได้
ประสบการณ์จริงนะ
เราจะถามว่า
อ่าประสบการณ์จริง
ประสบการณ์ชีวิตจริง
เราก็ถามว่า
กล้องค่อย
Where are you going เอ่อ Where are you going
อืมคุณกำลังจะไปไหน
เขาก็จะรู้ว่าคุณกำลังจะไปไหน ท่านกำลังจะไปไหน
คุณลุงอยู่
เราก็จะรู้
บริการด้วยเนาะ
แขกเขาจะต้องการไปเที่ยวตรงนี้
เออ เนี่ย
จะไปน้องนุกบ้างไปสวนช้างอะไรพวกเนี้ยพอเราจับใจความได้แล้วก็สามารถ
ติดต่อ
ติดต่อแล้วก็บอกนั่งแท็กซี่ตรงนั้นไปแล้วตอนนี้ไปเนี่ย
คุณลุงยังเก่งมากๆเลย
ให้กินโชว์ตอนนี้ให้กินโชว์เพราะว่ายอดมันกำลังขึ้น
เออนะฮะลุงกินชานะครับ
ชาชามาดิพีชนะคะ ใครสนใจสั่งได้นะคะ
กินชา
ใครจะสั่งสั่งได้นะคะ
เอาครับ
เออใช่ใช่
เราเราจิบเราไม่ต้องเราไม่ต้องดื่ม
พี่จันหอม Channel
ถ้ากระดกทีเดียวอาจจะ
Channel นะคะ
อาการจะเพิ่มมา
ชามาดี้พีชแล้วก็ลู
สวัสดีค่ะพบกับยังกิน Channel นะคะตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้านของลุงนะคะ
แซ่บ
แต่ครับ
โอ้ลุงใส่เสื้อผ้าเท่แต่รองเท้าใหม่
แล้วก็มาดาสตอรี่ด้วยนะครับผม
ลุงบนลุงบนแต่แฟมิลี่ครับ
ลุงพลป้าแตน
ก็เป็นการ
บนผมนะครับเนี่ย
ระหว่าง
อ่ามีมีความสุขกันมากๆคุณพ่อทำบุญใส่บาตร
เปอร์กับ
ครูกับ เอ เอส เท่านั้นค่ะ
ยูทูบค่ะ
เห็นพี่คนนั้น
เช้า
ครูก็โออันนี้แขกมาจบเลยพี่หอมวันนั้นมาวันแรก
เท้าผมหรือเปล่า
นึกว่าเด็กหมด
ย้ายใกล้เบอร์เดิม
นึกว่า
ลุงรองเท้าหาย
ใส่รองเท้าผม
โอ้อ้าวลุงรองเท้าหายเหรอ
ใช่แล้ว
เมื่อกี้ลุงใส่บาตรรองเท้าหาย
รองเท้าหายใครขโมยรองเท้าลุง
ไม่มีรองเท้าใส่แล้วค่ะทุกคนมีรองเท้าใส่หมดยกเว้นลุงพลไม่มีรองเท้าใส่
อันคุณป้ามาส่งคุณป้ามาส่ง
วันนี้ต้องไปซื้อรองเท้าให้ลุงใหม่ฮะ
นู่นค่ะคุณป้าคุณป้าลุงไม่มีรองเท้าคุณป้าวันนี้คุณป้าก็แต่งตัวสวยเลยจ้า
ต้องบากไว้บากไว้เป็นของฉัน
ไม่หาย
เอาเอามาถนนมาเรื่อยๆแล้ว
ไม่ลองใส่ลองดูไม่ได้ให้ใส่เลย เพราะว่าเท้ามันคนละทาง
โอ้ย
ทำไมเอาต้นไม้ตายไว้หน้าบ้าน
รถมันรถมันจะจอดไม่มันยังเขียวอยู่
ห้ามมาไว้หน้าบ้าน
เหรอ
ใช่
มันยังไม่ตายนะน่ะ
ในบ้านก็เหมือนกันนั่นแหละแบบนี้ค่ะยัดไว้อยู่ข้างในเนี่ย
คือ
เป็นบรรยากาศทักทายยามเช้านะคะ
มีความสุขกันมาก
ครับลุงจิมมี่บอกว่าเอาต้นไม้
ทุกคนก็เลยมีความสุขกับคุณลุงคุณป้าด้วยค่ะวันนี้
รถจอดเหรอ
หลังใส่
รองเท้าทำไมเขาไม่ใส่
นะคะทักทายกับ เอ็ม ซี รอบโลก
มีต้องมาแต่เช้า
นั่นมาแรงได้รถไหล
ยังไงล่ะกลัวเลย
แต่บ่บาทนี่ไปนั่งที่นี่หมูสั้น
กระเพกกระเพก
หัวเสียแล้วนะหัวเสียแล้วตกใจแล้วนะ
ไม่ใช่เลย
รถมา
รถยนต์ด้วยจ้ารถยนต์
ได้ยินเสียงรถนี่ไม่กล้าวิ่งออกมา
อุ้ย
เก็บแล้ว
เด็ดก็พริกที่ดีด้วยนะ มาน้อยเพื่อนเจ้านิกค่ะเพื่อนเพื่อน
เช้านี้ค่ะ ทุกคนค่ะ
เรียกว่าซองนี้
ไม่ผมผมอ่ามันจะมีแบบเป็น
นั่งอยู่สันแม่อยู่ในร้าน
แล้วก็เทของใส่แล้วก็
ก็ให้มันหยดลง
ป้าคำใสได้ขายเสื้อผ้าแต่เช้าเลยนะคะห่อคนละถุงสองถุงเลย
ก็ถ้าเป็นถ้าเป็นเวียดนามมันก็จะเป็นเขาเรียกว่ากาแฟหยด
พัทยามาถึงแต่เช้าเลย
พี่ก็เขาส่งมาให้พี่ก็แบ่งมาให้ผมดิ
ได้พักนอนบ้างหรือเปล่า
ไม่ครับ
ยาวเลยยิงยาวเลยเหรอคะ
ครับเลยเวลานอนแล้ว
เคยมาไหมคะหรือ จี พี เอส
เคยมาครับเคยมาเคยมาเต่างอยมาอะไรก็รู้
เคยมาเต่างอย
เดี๋ยวจะไปพระธาตุพนมจุดมุ่งหมายคือที่นั่นแล้วก็เที่ยวลงมา เออแล้วเที่ยวมาสกล
ใส่บาตรรองเท้า
พนมเออใช่ครับพรุ่งนี้นอน
ป้าแตนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เคยเห็นป้าแตนขี่มอเตอร์ไซค์นะดูดูป้าแตนขี่มอเตอร์ไซค์
เที่ยวเป็นวงกลมเลย
โอ้
ไม่ถึงโอ้โห
ลุงพลดื่มชามาดิพีชนะคะ จิบจิบค่ะ
โอ้ รองเท้าใครก็ไม่รู้
อ๋อหน้าตีจริงเลยเอารองเท้าลุงไปใส่ลุงหา นี่นะคะ คนที่เอาไปนะคะ เจอตัวแล้วค่ะ เจอตัวแล้ว
ใครใครใครซื้อให้
คนเจอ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 ตัวแล้ว
อ้าวเจอขโมยวะ อนุญาตนะ
ลุงใจดีมากค่ะ ยกให้เลย
โอ้โห นี่เลยดูดิพี่เขาเพิ่งมานะเขาได้รองเท้านะ
อยู่เนี่ยได้ครับผมน้ำท่วมน้ำท่วมมันลอย
โอ้ ซันตาคลอสซันตาคลอส
โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ แล้ว แล้ว เมื่อกี้ เอา เอาแย่งกันใหญ่เลยเอานิกกี้เอานิกกี้เอาด้วย โอ้โหวิ่งมาวิ่งมา ต้องต้องบากต้องบากต้องบากด้วยนะ
เอาคนละคู่เด้อ
โอ้โหนี่ใส่ได้ใส่ไม่ได้กูเอาก่อนละ
อ่ะพี่ เพราะว่าพี่อ่ะ
เกรงใจเขาให้เพื่อนๆก่อน
ไม่นิกกี้มันคาบของยาย่าไปสีส้มหายไป
โอ้โหแล้ว
ลุงเอารองเท้ามาแจกค่ะ
หลังจากที่รองเท้าลุงหายแล้ว
เอาเลย
โอ้
คนละคู่
ขอบคุณลุงมากนะคะเอารองเท้ามาแจกเลยค่ะ
เท้าใหญ่
ใครมีเบอร์เล็กบ้างใครมีเบอร์เล็ก
เป็นคน
เสียสละคนอื่นก่อนเอา
ลุงขอบคุณครับนี่ลุงให้รองเท้าอ้าวคนไหนใส่สี่สิบสอง
เด็กวัดเป็นเหตุนะคะ
เบอร์ใหญ่อยู่นี่
แจกรองเท้าแล้วก็ลุงแจกรองเท้าเป็นกระสอบ
เออผมพอดีเลย
รองเท้านี้ใส่ใหญ่อยู่แล้วอับทำไมงั้นมันอับ
เนี่ยเราใส่นะสี่สิบเอ็ดแล้วมันไม่มีเล็กเล็กสุด
เป็นฝุ่นเลย
นี่นะคะ
รองเท้าอุ้ย
โอ้ย
บอกถ้าถ้าไม่อยากรองเท้ามันกัดเท้าเราต้องกัด
กัดใหญ่เลยลุงจิมมี่
จริงนะ
ลุงบอกว่าถ้าเกิดไม่งั้นก็ต้อง
ไม่ได้ทำมันกัด
ลุงน่ารักมาก
ลุงเสือไม่ได้
ดีไม่รู้ภาพของภาพเราไป
เอาไปไว้แล้วใส่รองเท้า
รองเท้าหายไปพอดีนิกกี้มันคาบไปสีส้มอ่ะ
เขียนชื่อนะครับทุกคนเขียนชื่อนะครับ
เอามาให้ด้วยเด้อ
ชื่อแล้วไม่เขียนชื่อ
ใช่มันหายไปข้างเดียวไม่รู้ว่าคาบไปไหน
มันไม่หาย
เมื่อวานไม่อยู่ไงก็เลย
ผมก็พี่นัทอ่ะ
บรรยากาศคึกคืนนะคะ เด็กวัดเป็นเหตุนะคะ เด็กใหม่เด็กใหม่เป็นเด็กวัดใหม่นะคะยิกรองเท้าลุงไป
อ๋อสี่สองเป๊ะเลย
เราสี่สิบเอ็ดเล็กเล็กเล็กสุดอะเพราะสี่สิบไม่มี
คนที่เอารองเท้าลุงไป รีบเอาของไปส่งพระ
ยุเมื่อวานเห็นใส่
ไปวัด
รองเท้าเหมือนเหมือน
อะไร
เมื่อวานผมดูอยู่รองเท้า
เงียน
ดูที่บ้านก่อนถ้าไม่เจอที่บ้าน
เอาแล้วไปใส่ได้ตอนไหนไปเจอที่ไหน
ให้รองเท้า
อ๋อเขาไปหลายวันแล้ว
เห็นว่ามันเก่าแล้ว
เขาไปหลายวันแล้วจริงๆเขาไปหลายวันแล้วค่ะ
เก่าเป็นสีนี้
เป็นสีนี้
เอาลุงชอบคู่นี้ใช่ไหมคู่เก่า
ไม่ใช่ มีคู่หนึ่งสีเหลือง
วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน
สีส้มหรือสีเหลืองเนี่ย
วางไว้ก่อน
เพราะว่า คืออยู่แถวนี้มันเป็นฝุ่นไง ต้องใส่รองเท้าแบบนี้นี่ลุกไม่ได้ใช่ไหม
สีส้มเก็บไว้
นี่เลย
ฝาก
เออแค่นี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ